ชื่อนามสกุลและห้างร้านของท่าน บอกชื่อนามสกุลและห้างร้านของท่านนะฮะฝากดวงเสริมบารมี ขอพรขอบารมี นะฮะ ให้ท่านนั้นมีสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข ฝากดวงเสริมบารมีในปี 2568 กินนี้จั่วนี้โกโปเกาเซงว่วงชายเสียงเต็งเฮง เสียตุยจอตุยยงหัวตัวผู้กุยไข่ง่วงหวังจิงบ่วงสื่อกิกเสียง แซ่อีเฮงลงชุกยิบเฮงอังเซงลี่ตัวทาง เกียร์ตังติ๊กชัยเกียร์ใส่ติ๊กก่อเจกนี้ซี่คุยจิกจิกห่อ เฮงเฮงบ่วงสื่อเฮง แปดเสียนประทานพรให้ท่านนะฮะ สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยชัย ชัย ชัยชัยชัย บารมีขององค์เจ้าพ่อสำเร็จประทานพรให้ท่านเจ้าภาพงิ้วในค่ำคืนที่3ของงานนะฮะ รับธูปเลยนะครับทุกท่านเลย อธิษฐานนะฮะ บอก ฝากดวงเสริมบารมีนะฮะขอพรขอบารมีให้รุ่งรางให้ท่านเป็นเจ้าคนนายคน ตัวของท่านเองให้สุขภาพแข็งแรงเซ็งรีบตัวทางชุกยิบเฮงอังพังตัวชี้วกตัวชัย จีเงิงหยิกหยิกลาย คณะกรรมการ ให้แทนไป คณะกรรมการแทนได้ ให้ท่านนั่ง